สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงการพิมพ์ รันนัมเบอร์ ของคูปองนะครับ โดย CorelDRAW นะครับ เราจะกำหนดขนาดของกระดาษเนี่ยให้เป็นขนาดคูปองเลยนะครับ อย่างเพื่อนสมาชิกสอบถามมานะครับ ก็ยกตัวอย่างมา สิบแปด เซน ความ สิบแปด เซน แล้วก็สูง ห้า เซน ไม่ไม่ใช่ผมไม่นะครับ สิบห้า เซน สูง แปด เซนพอเราได้ตัวฐานคูปองมานะครับ ก็คือตัวขอบของคูปองเราจะกำหนดขนาดขนาดของกระดาษนี้ให้เท่ากับตัวคูปองเลยนะครับ แล้วตัวคูปองนี้เขาจะมีสองส่วนก็คือตัวที่เป็นต้นขั้วกับตัวที่เป็นตัวของคูปองนะครับ โดยจะมีการรันเบอร์คูปองให้ตรงกับต้นขั้วนะครับ เราจะออกเราจะออกแบบคูปองไปตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นในส่วนของ run number เนี่ย เราจะใช้วิธี print merge ในการ run number นะครับ อันนี้เราผมจะทำให้ดูนะครับ ตัวต้นขั้วมี number ให้ตรงกับตัวของคูปองนะครับ พอเราได้สมมติว่าเราออกแบบเรียบร้อยแล้วนะครับจะในพูดในถึงในส่วนของการ run number หรือใช้ print merge นะครับ เราจะหาตัวเลขที่ใช้ run เนี่ย เราต้องใช้ตัวเป็น Excel นะครับ แล้วก็ไฟล์ Excel นี้สร้างตัว number นะครับ แล้วเราก็เริ่มพิมพ์ number ที่เราต้องการ อาจจะเริ่มต้นจากเบอร์ number ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วตัว Excel นี้จะเป็นเวลา run number เราใช้วิธีลากจากเซลล์เนี่ยครับ จับเซลล์นี้ไว้แล้วเรามาดูที่ทอมมันเปลี่ยนเป็นรูปกากบาทปุ๊บเรากดค้างไว้แล้วลากลงนะครับ เขาจะ run number ให้เลย โดยเราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ทีละตัวนะครับ สมมุติว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เลขนะครับ จากนั้นเราก็กดไฟล์แล้วก็เซฟ เก็บ เก็บไฟล์นี้ไว้ก่อน แล้วมาที่ CorelDRAW เรากดที่ไฟล์ แล้วก็ Print Merge Create นะครับกดข้างล่างเป็น Import Text นะครับ แล้วก็กด Next กดข้างล่างนะครับ แล้วเลือกไฟล์ Type ให้เป็น Excel นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ไฟล์ตะกี้ที่เราสร้างไว้นะครับ แล้วก็กดโอเค กด Next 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 Finish พอกรอบของ Print Merge ขึ้นมาปุ๊บ เราก็ดูที่ตัวเซลล์ที่เราทำไว้นะครับ Number เรากด เรามาแตะที่ตำแหน่งที่เราต้องการให้เขา run number แล้วกด insert นะครับ แค่นี้เรียบร้อยนะครับ ในจุดนั้น เราก็อีกจุดหนึ่งที่เหมือนกัน insert เสร็จแล้วเรามาเริ่มต้นทำงานนะครับ เริ่มต้นตัวสร้างสร้างเบอร์คูปองถัดๆไปนะครับ โดยการกด merge to new document นะครับ เขาก็จะลาก number มาจาก มาจาก Excel นะครับ มาใส่ในให้เราอัตโนมัติเลย โดยทำเป็นแผ่นๆนี้ เห็นไหมครับ จะรัน number เรียบร้อยเลย ห้าสิบใบ พอเวลาเราสั่งปริ้นเราก็กดที่ไฟล์แล้วก็ print preview นะครับ แล้วเรามาดูที่ตรงที่พับๆเนี่ยครับ กดลงไปนะครับ แล้วกำหนดตำแหน่งนะครับ ให้เขามี เอ สี่ หนึ่งแผ่นให้พิมพ์คูปองสามใบ เราจะดูว่าหน้าตาเป็นยังไงกดที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี run number หนึ่ง สอง สาม เลย ต่อไปที่สองก็ สี่ ห้า หก ไล่ไปเรื่อยๆ จนครบห้าสิบใบเราก็สั่งปริ้นได้เลย นะครับ ขอบคุณครับ